สั่งข้าวยังเนี่ย สั่งข้าวหรือยัง ดูนี่เนี่ยผอมหมดแล้ว กินหน่อยข้าวหน่อยดูสิผอมหมดเลยนี่
เอาคือบีบแห้งแท้
กินเขาวเนี่ยคิดว่าจะกินเบิร์ดบ้างมั้งนี่
เบิดแล้ว
สัญญาก่อนว่าจะกินเบิร์ดมา สัญญาก่อน สัญญาก่อนว่าจะกินเบิร์ด
กลับเลยครับ
สัญญาเด้อ
เอ้า
ว่าจะกินเบิร์ดมันบ่
เอาเอาเอา
ว่าว่าจะกินเบิร์ดมันบ่ ว่าจะกินเบิร์ดมันบ่
เออกินเบิด
เออ
ได้อยู่นะ
ไปไป คุณสัญญาอะไรกับผมไว้
สัญญาเลย
อะไรเนี่ย กินข้าวไม่หมดอีกแล้ว
เออกินน้ำมะพร้าวอยู่
แล้วดูสิสั่งมาทั้งถ้วยเนี่ย คืออะไรเนี่ย
ของคุณเป็นคนสั่งนะเนี่ย
ใครสั่ง แสดงว่าคำสัญญาผมมันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
เดินเบาเดินเบา
คำสัญญาผมไม่มีความหมายเลยเหรอ
เดินเบาเดินเบา
อะไรวะ แล้วดูดิผอมหมดแล้วเนี่ย กินไม่เคยเบิดจักเทีย
โอ้โหขอ